ค่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบใบงานหน่วยที่6อนามัยดีมีสุขนะคะเรื่องที่3ออกกำลังกาย แข็งแรงนะคะ ทีนี้มาดูนะคะใบงานเขาให้เด็กๆทำอะไรฟังคำสั่งดีๆนะคะให้เด็กๆดูภาพน้องก้องชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายในสวนสาธารณะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงในวันอากาศดีและช่วยน้องก้องเขียนสระอือในคำให้เป็นคำที่สมบูรณ์และอ่านออกเสียงนะคะก่อนอื่นเด็กๆเห็นช่องว่างไหมคะตรงนี้คำว่ามืด มออือมือมือดอมืดเด็กๆเห็นไหมมันจะมีแค่ตัวมอม้ากับดอเด็กมาให้แสดงว่าเราต้องเติมสระอือข้างไปด้านบนนะคะ ให้เด็กๆคำที่สองพออือพือพือชอพืชให้เด็กเขียนสระอือนะคะให้เรียบร้อยอ่านว่าพืชนะคะต่อไปดื่มดออือดือดือมอดื่มดื่มไม่เอกดื่มเติมสระอือลงไปในช่องว่างนะคะ ต่อไปคำว่ายืนยออือยือยือนอยืนเห็นไหมคะตรงช่องว่างเขียนสระอือลงไปให้เรียบร้อยอ้าวให้เด็กๆเติมสระอือและฝึกอ่านคำกันเลยค่ะ
เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เรา มาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย
ต่อไปให้เด็กๆหยิบใบงานนะคะใบที่2อันนี้จะเป็นที่ครูเจี๊ยบเริ่มต้นระบายนะคะอันนี้ครูเจี๊ยบระบายเสร็จแล้วนะคะวันนี้นะคะใบงานใบที่2หน่วยที่3นะคะ เรื่องที่3นะคะไม่ใช่หน่วยที่3เรื่องที่3นะคะลูก ครูเจี๊ยบจะพานะคะเด็กๆประดิษฐ์กระดานลื่นนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะทำให้เด็กๆระบายสีเห็นไหมคะอันนี้ครูเจี๊ยบระบายสีมาแล้วส่วนตัวคนครูเจี๊ยบไม่ได้ระบายสีมาให้เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายอันนี้ให้เด็กๆไประบายให้เรียบร้อยครูเจี๊ยบจะระบายแล้วก็พา ประกอบ กระดานลื่นนะคะทีนี้มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีกล่องนมนะคะกล่องนม มีกาวนะคะมีกาว ต่อไปจะเป็น กรรไกรค่ะ กรรไกรนะคะและก็ มีดหรือคัตเตอร์นะคะ ต่อไปก็จะเป็น กล่องสีนะคะใช้สีระบายนะคะทีนี้มาดูก่อนอื่นให้เราเอากล่องนมมาเลยค่ะ กล่องนมมาแบบนี้ให้เราตัดออก เศษ1/3เนาะให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้ก็ได้นะคะเศษ1/3คุณเจี๊ยบก็จะตัดออกประมาณนี้นะคะ คุณเจี๊ยบจะตัดออกประมาณนี้คุณเจี๊ยบก็ตัดออก ขอโทษนะคะเดี๋ยวเผื่อมีนมอยู่ข้างในคุณเจี๊ยบจะตัดอันนี้ออกก่อนกล่องนม นะคะ คุณเจี๊ยบก็ตัดออก ตรงไหมเนี่ย อุ้ย ครูจะใช้คัตเตอร์นะคะในการตัด ครูจะตัดออกมาจะได้ลักษณะนี้นะคะตัวนี้โอเคค่ะ เสร็จแล้วต่อไประบายสีอันนี้ครูจะระบายมาแล้วนะคะเพื่อลดขั้นตอนในการทำครูจะก็จะตัดตัว กระดานลื่นนะคะจะตัดก่อน เดี๋ยวครูจะไปตัดนะคะ ตัดตามรอยปะเลยนะคะเด็กๆค่อยๆตัดนะคะ หนูยังกล้ามมือไม่แข็งแรงหนูก็ค่อยๆตัดมองที่เส้นดีๆนะคะมีสมาธิในการตัดรับรองตัดไม่ผิดแน่นอนนะคะ ตัดตามเส้นปะนะคะ อันนี้การใช้กรรไกรนะคะควรอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะไม่ควรปล่อยให้เด็กนั่งทำคนเดียวนะคะ เพราะเป็นของมีคมอาจเกิดอันตรายได้นะคะ อันนี้ตัดตรงนี้ออกนะคะลูกเห็นไหม ตัดตามรอยปะเขาเลยค่ะ ปึ๊บ พอตัดเสร็จแล้วทำยังไง ตัดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะให้ พับตามรอยปะนะเด็กๆดูนะให้พับตรงที่เขาเขียนว่าพับเห็นไหมคะพับลงไป ให้เด็กๆพับนะคะ พับ
นี่ไงพี่เหมียวอย่างนี้ย
พับนะคะอันทางนี้ก็พับค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้
พับลงไปนะคะ พับลงไป นะคะอันนี้ก็ พับด้านข้าง
ต้องเอา
พับด้านข้างนะคะ
เราต้องไป สั่งก่อน
เสร็จแล้วให้เด็กๆเอามา ติด
ไม่
เอา มันต้องพับขึ้นค่ะลูกครูจะพับผิดทำไม พับขึ้นนะคะเมื่อกี้ครูจะพับลงเอาใหม่ค่ะพับขึ้นค่ะ พับขึ้นแบบนี้ ขอโทษขอโทษค่ะครูจะพับผิด นะคะ ทีนี้ ตรงนี้ จะเป็นลักษณะประมาณลักษณะอย่างนี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วตรงนี้ให้เด็กๆไหมคะกล่องนมพอดีเลย ให้เด็กๆเอาวางบนกล่องนมอ๋อกล่องนมมันเล็กไปเหรอ
บอกเด็กชายเรา
กล่องนมมันเล็กไป กล่องนมโรงเรียนจะเล็กไปนะลูกถ้าหนูมีกล่องนมใหญ่ใช้กล่องนมใหญ่กว่านี้นะ มันเล็ก อันนี้ครูเจี๊ยบลองเปลี่ยนเป็นไวตามิล ถ้าไวตามิลหน้ากว้างจะพอดีกับเลยเป็นถ้าเป็นกล่องนมไวตามิลหน้ากว้างจะพอดีนะคะแต่อันนี้มันยังไม่ได้กินละ <laughs> ใช้อันนี้ได้อยู่เนาะ จะพยายามให้ได้นะลูก ให้ใช้กล่องนมที่ใหญ่กว่ากล่องนมโรงเรียนนะคะสรุปแล้วกล่องนมโรงเรียนเล็กไปนะคะแล้วใช้กาวทาตรงนี้นะคะลูก กาวทา เสร็จ ให้เด็กๆติดลงไป พอกล่องนมเล็กมันจะติดยาก คุณครูเจี๊ยบขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกล่องนมที่มีขนาดใหญ่กว่ากล่อง นมโรงเรียนนะลูกเพราะนมโรงเรียนขนาดความกว้างจะเล็กไปมันจะไม่พอดีกับกระดานลื่นก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะคะ ทีนี้พอได้พับมาลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วหนูเห็นตรงนี้ไหมคะ เอามาวางเลยค่ะวางตรงนี้นะคะหนูก็ทากาวก่อน ทากาวตรงนี้นะคะทากาวนี่นะคะแค่ส่วนตรงข้างบนตรงนี้นะ ทากาว เสร็จแล้วนะคะให้เด็กแปะลงไปที่กล่องนมเลยค่ะติดลงไปที่กล่องนม นะคะ เอา นี่ นะคะพอติดลงไปมันก็จะได้ลักษณะของ กระดานลื่น นะคะ กระดก นี่ค่ะเป็นลักษณะกระดานลื่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกระดานลื่นของเราแล้วก็ให้เด็กๆระบายสีตัวคนแล้วเอาคนมาสไลด์ลงไปนะคะเดี๋ยวครูเจี๊ยบจะตัดคนมาสไลด์ให้ดูนะคะมันจะสไลด์ได้ไหม นะคะแล้วก็ตัด อย่าลืมระบายสีตัวเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายก่อนนะคะอันนี้คุณครูเจี๊ยบข้ามขั้นตอนนะคะไม่ได้ทำให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ ระบายสีก็เลือกสีสันตามใจชอบนะคะระบายสีให้สวยนะคะ อย่าให้เห็นเนื้อกระดาษสีขาวนะคะเด็กๆคุณครูเจี๊ยบเคยบอกแล้วระบายสีให้เข้มนะคะ เราก็ตัด นะคะตัดตามเส้นปะนะคะลูก ผู้ปกครองควรดูแลลูกๆด้วยนะคะเวลาใช้กรรไกรนะคะพยายามให้เด็กๆฝึกใช้กรรไกรเองนะคะเพื่อเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงนะคะ แต่ก็ต้องอยู่ในความดูแลนะคะ ทีนี้เห็นไหมเราก็จะใช้เด็กมาเล่น เป็นสไลเดอร์นะคะหรือกระดานลื่นนั่นเองแบบนี้ เราไปนำเล่นที่บ้านได้เลยค่ะ วันนี้ครูเจี๊ยบก็ไปก่อนนะคะ